กินต่อหรือพอแค่นี้ผงะซองใส่เครปคนแห่ถาม ผ่านการใช้งานมาหรือยัง ใครเห็นก็ผงะจนไม่กล้ากินต่อ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในโซเชียลที่ถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพซองกระดาษใส่เครป พบว่าเป็นกล่อง เอ ที เค ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากโพสต์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ถึงความเหมาะสมและความไม่เหมาะสม ซึ่งผู้โพสต์ระบุว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ เอากล่องใส่ เอ ที เค มาใส่ของกิน ตูก็ดันกินจะหมดแล้วเพิ่งสังเกต ไม่รู้หรอกว่ามันจะอันตรายหรือเปล่า ไม่รู้หรอกว่ากล่องนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วหรือยัง ได้แต่คิดและก็สงสัย จากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าส่วนมากพวกนี้ทำจากกระดาษแผ่นใหญ่ๆ เอามาปั๊มหรือตัดให้ขาดตามแบบ แล้วพับด้วยเครื่องจักร ทำจากกระดาษที่เสียจากการพิมพ์ แล้วเขาคัดออก ไม่เอาไปทำเป็นกล่องก็ต้องทิ้ง แต่โรงงานก็เอามาทำเป็นของพวกนี้ขายแทน จะได้ไม่ต้องเอากระดาษเสียไปทิ้ง อีกทั้งมีคนเข้ามาตอบเป็นข้อๆว่า หนึ่ง ยังไม่ผ่านการบรรจุผลิตภัณฑ์ และยังไม่ผ่านการไดคัดรูปกล่อง สอง ถามมาว่าได้มาอย่างไร จะเป็นงานเสียจากระบบการพิมพ์ ทางโรงพิมพ์จะขายเป็นเศษกระดาษ ก็จะมีคนไปรับซื้อกระดาษพวกนี้ มีตัดเป็นหัวแผงขนม หูถุงกระดาษ หรือพวกซองใส่เครป สาม ถามว่าใช้ได้กับอาหารได้หรือไม่ ตอบตามจริงก็อาจจะได้ถ้ากระดาษเป็นฟู้ดเกรด แต่ถ้ากระดาษไม่ใช่ฟู้ดเกรด แต่ด้านที่สัมผัสอาหารเคลือบแว็กก็สามารถสัมผัสกับอาหารได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็มีคนเข้ามาโต้แย้งว่า ถึงมันจะไม่เคยใช้งาน แต่มันเหมาะสมกับเอามาใส่อาหารหรอ คิดว่ามันน่าจะอันตรายทุกกล่องทุกกระดาษที่มีหมึกพิมพ์ ที่ไม่ได้ทำมาเพื่อฟู้ดเกรดโดยเฉพาะ ถ้ารักสุขภาพไม่ควรทานอาหารแบบนี้จากร้านแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ